สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนองานของ รายวิชา การเขียนโปรแกรม 1. หน้าล็อกอิน ให้ ใส่ username และ password ที่ตั้งไว้ ใบงานที่ 1 หน้าโปรไฟล์ ที่ 2 โปรแกรมทักทาย ให้ใส่ชื่อ นามสกุล จากนั้นกดทักทายจะปรากฏชื่อ ใบงานที่ 3 โปรแกรมคำนวณพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ให้ใส่ความกว้างและความยาว จากนั้นคำนวณ จะได้ผลลัพธ์ จากนั้นเคลียร์ ใบงานที่ 4 คำนวณรายรับและรายจ่าย ให้เราใส่รายรับและรายจ่าย จากนั้นกดคำนวณ ใบงานที่ 5 โปรแกรมรูปวงกลม ให้เราใส่รัศมี จากนั้นคำนวณจะแสดงผลลัพธ์ ใบงานที่ 6 Login Pass ให้เราใส่ Username และ Password ที่เราตั้งไว้ จากนั้นกด Login หากใส่ผิดจะขึ้นข้อความชื่อผู้ใช้ผิดพลาด ใบงานที่ 7 โปรแกรมคำนวณเวท ให้เราป้อนราคาสินค้า จากนั้นโปรแกรมจะคำนวณภาษีให้เราเอง ใบงานที่ 8 โปรแกรมเพื่อสุขภาพ ให้เราใส่ชื่อและเพศ จากนั้นคำนวณน้ำหนัก ป้อนความสูง จากนั้นกดโอเค โปรแกรมจะคำนวณน้ำหนักให้เรา โปรแกรมที่ 9 โปรแกรมแสดงรูปภาพ สามารถเปิดปิดรูปภาพได้ งานที่ 10 โปรแกรมประเมินผล โดยใช้ score if คะแนนลงไป จากนั้นประเมินผล ใบงานที่ 11 โปรแกรมประเมินผล โดยใช้ score case ป้อนคะแนน จากนั้นกดประเมินผล ใบงานที่ 12.1 เกรด if ป้อนคะแนน จากนั้นจะแสดงเกรด ใบงานที่ 12.2 เกรดเคส ป้อนคะแนน จากนั้นจะแสดงเกรด ใบงานที่ 13 14 และ 15 จะใช้โค้ดต่างกัน โดยใบงานที่ 13 จะใช้โค้ด for ใบงานที่ 14 จะใช้โค้ด do while ใบงานที่ 15 จะใช้โค้ด while ใบงานที่ 13 14 และ 15 จะเป็นการคำนวณหาดอกเบี้ย ใส่เงินต้นและดอกเบี้ย จากนั้นกดคำนวณ จะแสดงเงินรวมในแต่ละปี ใบงานที่ 16.1 16.2 16.3 เป็นโปรแกรมการคิดค่าเสื่อมราคา โดยแต่ละโปรแกรมจะใช้โค้ดต่างกัน โปรแกรมที่ 16.1 ใช้โค้ด for โปรแกรมที่ 16.2 ใช้โค้ด do while ใบงานที่ 16.3 ใช้โค้ด while การคิดค่าเสื่อมราคา 1. ป้อนมูลค่าสินทรัพย์ 2. ราคาซาก 3. อายุการใช้งาน จากนั้นคำนวณ จะขึ้นมูลค่าคงเหลือในแต่ละปี การเปิดวิดีโอ เปิดโดยใช้โปรแกรม Windows Media Player การเปิด MHT โดยใช้เว็บเบราว์เซอร์ในการเปิด นำข้อมูลจากเว็บมาลงในเลเบิล การเปิด PDF โดยใช้เว็บเบราว์เซอร์ในการเปิด การเปิดแฟลชโดยการใช้เว็บเบราว์เซอร์ในการเปิด ลำดับสุดท้ายปิดโปรแกรมโดยใช้โค้ด End.